ครับ สวัสดีครับ มาพบเจอกับพาไปกินครับ นี่ก็ได้กับข้าวเช้าครับ กับข้าวเช้าไอ้ผ่านพาไปกินก็นี่แหละครับ หาโมงหาโมงเช้าครับข้าวเช้าก็ได้ ซื้อปิ้งวิญญาณไก่มาครับมื้อนี้ ปิ้งวิญญาณไก่ปิ้งละห้าบาทซื้อมาซาวบาท พอได้กินข้าวเช้ากินแล้วก็ไปหาเฮ็ดเวียกต่อ อ้ายเป็นตาแซ่บอยู่เดะ เจ้านี่แซ่บครับ หวานกลมกล่อมพอดี ไม้ละห้าบาท กินบ่เบิดครับซาวบาทนี่กินผู้เดียว โอ้ยเป็นตาแซ่บอีหลี ตำบักหุ่งนำก็บ่ทันหิวข้าวกินนี่ซะก่อน มื้อใหม่จั่งสิตำบักหุ่ง หาครับมากินนำกัน แซ่บแซ่บครับเจ้านี่ ที่เด็ดเลย ครับก็ฝากช่องพาไปกินนำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ กดกระดิ่งครับบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับขอบคุณครับ อ่าเป็นตาแซ่บอีหลี บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังครับร้านนี้ เชื่อผมเชื่อผม